ปางเสด็จประเวศดาวชลาลัย ทรงรัตนา พิมานชัย กิ่งแก้ว พรั่งพร้อมพวกพลไก แหนแห่ เรือกระบวนต้นแพ้ว เพลิดพริ้ง พรายทอง พระเสด็จโดยแดนชล ทรงเรือต้น งามเฉิดฉาย กิ่งแก้วแพร้วพรรณราย พายอ่อนหยับ จับงามงอน นาวาแน่นเป็นขนาด ล้วนรูปสัตว์แสนยากร เรือริ้วทิวธงสรอน สาครลั่นขันคืนฟอง เรือครุฑ หยุดนาคหิ้ว ลิ้วลอยมา พาพันพยอง พลพายกายพายทอง ร้องโห่เฮ โอเหมา สรมุขมุขสีด้าน เพียงพิมานผ่านเมฆา ม่านกองทองรจนา หลังคาแดงแย่งมังกร สมันทชัยไกลกาบแก้ว แสงแวววับ จับสาคร เลียบเลียงเคียงคู่จร ดังร่อนฟ้า มาแดนดิน สุพรรณหงส์ทรงผู้ห้อย งามชดช้อยลอยลังสิน เพียงหงส์ทรงพรหมินทร์ ลิ้นลาดเลื่อนเตือนตาชม เรือชัยไวว่องวิ่งรวดเร็วจริง ยิ่งอย่างล